สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารกีฬามาอัปเดตกันอีกเช่นเคย เป็นห่วงมาก โค้ชด่วน เผย วอลเลย์บอลหญิงไทย เจอปัญหาก่อนลุยคัดโอลิมปิก เมื่อวันที่ 14 กันยายน 2566 ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขัน วอลเลย์บอลโอลิมปิกเกม 2024 รอบคัดเลือก ระหว่างวันที่ 16-24 กันยายน ที่เมืองลอดประเทศโปแลนด์ ซึ่งมีทีมเข้าร่วมทั้งหมด 24 ทีม แบ่งเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มละ 8 ทีม แต่ละกลุ่มแข่งขันแบบพบกันหมด เพื่อคัดเอาทีมอันดับที่ 1-2 ที่มีผลงานดีที่สุดผ่านเข้ารอบสุดท้ายที่ประเทศฝรั่งเศส ล่าสุดทีมชาติไทยได้ลงซ้อมในสนามแข่งขันชื่อว่า Atlas Arena สนามกีฬาในร่มที่ใหญ่อันดับต้นๆของโปแลนด์ สามารถจุคนดูได้เกือบ 15,000 คน แม้จะแค่เพียง 1 ชั่วโมง แต่ก็ช่วยให้ทีมได้ปรับตัว